หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าซีโก้2รุ่นนี้ต่างกันยังไงตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมอมอจะมาอธิบายในคลิปนี้ให้เพื่อนๆเลยนะคะ มาที่รุ่นแรกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นธรรมดาระบบ manual นะคะ เวลาเราทำอาหารเราจะต้องบิดหมุนตั้งเวลาด้วยตัวเองนะคะ ตัวตั้งเวลาจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีตัวเลขบอกเหมือนไมโครเวฟเลยนะคะ แล้วพอครบกำหนดเวลาที่เราตั้งไว้แล้วเขาก็จะหมุนทวนกลับมาเหมือนไมโครเวฟแบบนี้เลยค่ะ รุ่นธรรมดาจะทำได้ทั้งหมด 5 เมนูเท่านั้นนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไฟสถานะก็จะขึ้นตามนี้ค่ะ มากันที่รุ่นที่ 2 นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นโปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ manual ในตัวค่ะ ทุกคนก็คือมี 2 ระบบนั่นเองนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยก็คือระบบโปรแกรมอัตโนมัตินี่นะคะ โปรแกรมอัตโนมัติของเมนูอาหารได้ทั้งหมด 10 เมนูค่ะ การตั้งโปรแกรมทำอาหารจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราจะทำเมนูไหนกดตามเมนูนั้นได้เลยค่ะ เขาจะขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ สะดวกสบายไม่ต้องตั้งเวลาเองค่ะ เวลาจะขึ้นเองอัตโนมัตินะคะ แล้วหน้าจอเป็นดิจิตอลนะคะ ทุกคน เห็นตัวเลขชัดเจน สวยงามทันสมัยด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญถ้าเราอยากตั้งเวลาเองก็สามารถเซตเป็นแบบระบบ manual ตั้งเวลาตั้งค่าเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำเมนูยากๆแรๆอย่างสตูซูวีแล้วก็เค้กได้ด้วยนะคะ รุ่นโปรแกรมอัตโนมัติเวลาเปิดไฟใช้งานก็จะแสดงหน้าจอแบบนี้นะคะ ทุกคนดีทั้ง 2 รุ่นเลยใครสะดวกรุ่นไหนสั่งรุ่นนั้นได้เลยนะคะ แต่แนะนำรุ่นโปรแกรมสุดๆเลยค่ะ